สวัสดีค่ะคุณยาย คุณยายชื่ออะไรคะ
ชื่อตะวันค่ะ
ชื่อตะวันนะคะ คุณยายตะวันอ่าคุณยายอ่าจบการศึกษาระดับอะไรคะ
จบม หกค่ะ
โอเคค่ะอ่าดิฉันนะคะนางสาวธิดาจนะนะคะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาทดสอบสภาพสมองเบื้องเบื้องต้นของคุณยายนะคะ โดยดิฉันนะคะจะถามคำถามแล้วให้คุณยายอะค่ะตอบตอบ ตอบคำถามนะคะ แบบเอ่อตอบให้ ตรงคำถามแล้วก็เป็นจริงที่สุดนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เป็นวันอะไรคะ
วันจันทร์ค่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
ยี่สิบเก้าค่ะ
ยี่สิบเก้านะคะ เดือนอะไรคะ
เดือนธันวาค่ะ
เดือนธันวาคม โอเคค่ะ ปีอะไรคะวันปีนี้
สองห้าหกแปดค่ะ
สองห้าหกแปด โอเคค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณบ่ายสามครึ่งค่ะ
ประมาณบ่ายสาม โอเคค่ะ ต่อมานะคะอ่า เอ่อ ตอนนี้คุณยายอะค่ะอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่คณะเทคนิคการแพทย์ค่ะ
ชั้นอะไรคะ
เออสิบเอ็ดค่ะ
ชั้นสิบเอ็ดนะคะ ตอนนี้เราอยู่อำเภออะไรคะ
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดอะไรคะ
เชียงใหม่
เชียงใหม่นะคะ แล้วก็เชียงใหม่นี่อยู่ภาคอะไรคะ
ภาคเหนือค่ะ
ภาคเหนือนะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ อ่าจะเป็นการทดสอบความจำนะคะ โดยนะคะ ดิฉันจะบอกชื่อของนะคะสามอย่างนะคะ จากนั้นจะให้คุณยายตั้งใจฟังนะคะ เพราะว่าดิฉันจะบอกเพียงหนึ่งรอบนะคะ ไม่มีการบอกซ้ำนะคะ
โอเคค่ะ
เมื่อดิฉันพูดจบแล้วให้คุณยายพูดทวนนะคะ แล้วก็ พูดทวนให้ครบสาม สามคำนะคะ โอเคนะคะ ดอกไม้ แม่น้ำ รถไฟ
ดอกไม้ แม่น้ำ รถไฟค่ะ
โอเคค่ะ ต่อมานะคะ คุณยาย ข้อนี้นะคะจะเป็นการคิดเลขในใจนะคะ เพื่อทดสอบสมาธินะคะ คุณยายคิดเลขในใจเป็นไหมคะ
อ่าไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นนะคะ งั้น จะเป็นการสะกดคำนะคะ สะกดคำได้อยู่ใช่ไหมคะ
อ่ะ ได้ค่ะ
โอเคค่ะ โดยดิฉันนะคะจะสะกดคำว่ามะนาวนะคะ แล้วก็ให้คุณยายฟังนะคะ แล้วก็พอหลังจากนั้นให้คุณยายสะกด สะกดโดยถอยหลังเข้ามา ถอยพยัญชนะหลังสุดนะคะ แล้วก็มาถึงหน้าสุดนะคะ อ่า ดิฉันจะเริ่มแล้วนะคะ มอม้า สระอะ นอหนู สระอา วอแหวน
วอแหวน สระอา นอหนู สระอะ มอม้าค่ะ
โอเคค่ะ อ่า ต่อมานะคะ เมื่อสักครู่นะคะ ดิฉัน อ่า ได้พูดสามคำนะคะ คุณยายจำได้ไหมคะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง
ดอกไม้ แม่น้ำ รถไฟค่ะ
โอเคค่ะ ต่อมานะคะอ่าดิฉันนะคะจะยื่นสิ่งของให้คุณยายนะคะ แล้วก็ให้คุณยายตอบนะคะว่าสิ่งนี้คืออะไรนะคะ
เอ่อปากกาค่ะ
ปากกานะคะ
ยาดมหงส์ไทยค่ะ
โอเคค่ะ ยาดมหงไทยถูกต้องนะคะ ต่อมานะคะดิฉันนะคะจะ พูดนะคะคำจะพูดคำนะคะ แล้วก็ให้คุณยายอะค่ะพูดตามดิฉันนะคะ โดยดิฉันจะบอกเพียงแค่หนึ่งรอบนะคะ ให้คุณยายตั้งใจฟังนะคะ เริ่มแล้วนะคะ ใคร ใคร ขาย ไก่ ไข่
ใครใคร่ขายไก่ไข่
โอเคค่ะ ถูกต้องนะคะ ต่อมานะคะ ดิฉันจะให้คุณยายอะค่ะ อ่าแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวต่อมาดิฉันจะให้คุณยายนะคะอ่ารับ รับกระดาษนะคะ คุณยายคะรับกระดาษด้วยมือขวานะคะ จากนั้น จะให้คุณยายพับครึ่งแล้วก็วางไว้ที่บนโต๊ะได้เลยนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อมานะคะดิฉันจะ ให้คุณยายนะคะ อ่านนะคะ แล้วก็อ่านคำที่ดิฉันให้นะคะ แล้วก็ทำตามนะคะ คุณยายนะคะ คุณยายจะ